จังหวัดสระแก้ว Kick Off ลดปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า ตรวจจับปรับจริงห้ามใช้รถควันดำ จังหวัดสระแก้วร่วมกับสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ เจ็ด จัดกิจกรรม Kick Off ลดปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า ตรวจจับปรับจริงห้ามใช้รถควันดำ จัดตั้งจุดตรวจสอบรถยนต์เพื่อตรวจวัดควันดำ ที่ถนนสุวรรณสรบริเวณด้านหน้ากองกำลังบูรพา ตำบลห้วยโจด อำเภอวัฒนานคร ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้นำเครื่องตรวจวัดควันดำรถยนต์เครื่องดีเซลของประชาชนที่สัญจรผ่าน ที่คาดว่าอาจมีควันดำ เนื่องจากสังเกตจากคันที่มีการตกแต่งรถ จากนั้นนำเครื่องตรวจวัดควันดำที่ระบายจากท่อไอเสียของรถยนต์ หากพบว่ารถยนต์มีค่าควันดำสูงสุดจะต้องไม่เกินร้อยละ สามสิบ หากเกินเจ้าหน้าที่จะลงบันทึก ติดสติกเกอร์ห้ามใช้รถควันดำ กระจกด้านหน้ารถ และแจ้งให้เจ้าของรถนำรถไปปรับปรุงเครื่องยนต์ จนกว่ามีค่าควันดำไม่เกินกฎหมายกำหนดภายใน สามสิบ วัน ทั้งนี้กรมควบคุมมลพิษมีนโยบายขับเคลื่อนการตรวจสอบ ตรวจจับและห้ามใช้รถยนต์ควันดำ เพื่อลดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ PM สองจุดห้า ขณะเดียวกัน กรมการขนส่งทางบกเริ่มใช้เกณฑ์ตรวจควันดำจากท่อไอเสียใหม่ที่มีความเข้มงวดมากขึ้น การตรวจวัดควันดำ ค่าควันดำสูงสุดต้องไม่เกินร้อยละ สามสิบ News24 สุพจน์บดินทร์ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน